เคยเป็นไหม นั่งนานจนปวดเมื่อย ปวดหลัง จนเป็นปัญหาเรื้อรัง นั่งทำงานไป เมื่อยแขน เมื่อยขา ได้แต่ทนไป แต่ไม่รู้จะแก้ยังไง ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเมื่อพบกับ NocNoc Shock Sale ขอนำเสนอ Modernform เก้าอี้เพื่อสุขภาพรุ่น SERIES สอง สี Peacock สินค้าภายใต้แบรนด์ Steelcase จากอเมริกา รับประกันนานสูงสุดถึง สิบสอง ปี การันตีวัสดุคุณภาพ มาพร้อมนวัตกรรมพนักพิงที่มีความยืดหยุ่นสูง ช่วยรองรับสรีระและแผ่นหลังของผู้นั่งได้เป็นอย่างดี ช่วยถนอมสุขภาพ นั่งสบายทุกการสัมผัส ดีไซน์สวยงามเพรียวบาง แต่คงความแข็งแรงทนทาน ไม่ว่าจะนั่งทำงานทั้งวัน ลงแรงเก็บดาวทั้งคืน หรือไลฟ์ขายของแบบมาราธอน ก็ยังสบายได้เมื่ออยู่กับ Modernform เก้าอี้เพื่อสุขภาพรุ่น SERIES สอง ตัวนี้นี่เอง ผมมีปัญหาปวดหลังปวดขามานานแล้วล่ะครับ จากการนั่งทำงานวันละ แปดถึงสิบ ชั่วโมง ต้องลุกขึ้นลุกลงอยู่บ่อยๆ ให้หายเมื่อย เสียสมาธิการทำงานมากเลยแหละครับ แต่พอได้เจอ Modernform เนี่ย เก้าอี้เพื่อสุขภาพรุ่น SERIES สอง ตัวนี้ เป็นเก้าอี้ที่สามารถปรับให้เข้ากับขนาดตัวผมได้อย่างลงตัว นั่งสบายมากจริงๆ ทำให้ผมนั่งทำงานได้นานขึ้น ต่อเนื่องขึ้น และทำให้ผมหาเงินได้มากขึ้น นับเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆเลยแหละครับ Modernform เก้าอี้เพื่อสุขภาพรุ่น SERIES สอง ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ โดดเด่นด้วยเทคโนโลยี Air Life Back ที่ผลิตจากวัสดุพิเศษอันเป็นเอกลักษณ์ของสินค้ารุ่น SERIES สอง ช่วยระบายอากาศได้ดี เหมาะสำหรับผู้ที่นั่งนานๆ ไม่ร้อนหลัง ทำความสะอาดง่าย อีกหนึ่งความพิเศษของพนักพิงที่แยกออกจากกัน ทำให้เอนพิงได้อย่างนุ่มนวลเบาสบาย ขาไม่ลอย รักษาระยะมุมมองขณะเอนพิงได้เป็นอย่างดี
ช่วงนี้ต้องฟอร์มทีมซ้อมแข่งบ่อยๆนะครับ แต่อย่าถามเลยว่าผมต้องนั่งตรงไหนด้วยความหัวร้อนและความเมื่อย มันก็นั่งไปทั่วทั้งห้องแหละครับ แต่มี Modernform เก้าอี้เพื่อสุขภาพรุ่น SERIES สองตัวนี้ ความรู้สึกมันบอกว่าใช่เลย เหมาะกับการนั่งเล่นเกมสุดๆ จะปรับเบาะเข้าออกให้เหมาะกับช่วงขาก็ได้ ปรับที่รองแขนให้รับพอดีกับระยะการเล่นของผมก็ดี ล็อกองศาการพิงเอนได้อีก ไม่มีปวดหลังเล่นได้ยาวๆ เก็บแรงได้เพลินๆ ลดความหัวร้อนได้เยอะเลยล่ะครับ
เบาะที่นั่งของ Modernform เก้าอี้เพื่อสุขภาพรุ่น SERIES สอง ผลิตจากฟองน้ำโพลียูรีเทนหุ้มผ้า สามารถปรับระดับสูงต่ำ และความลึกของที่นั่งได้ตามต้องการ และที่รองแขนสามารถปรับได้สี่ทิศทาง ไม่ว่าจะปรับขึ้นลง หน้าหลัง บิดซ้ายขวา เลื่อนเข้าออก เพื่อให้เข้ากับสรีระแขนของผู้นั่ง และลดอาการเกร็งของช่วงแขนได้เป็นอย่างดี
ดิฉันเป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ เน้นการไลฟ์ขายเป็นหลัก ถ้าลูกค้ายังอยู่กันเยอะดิฉันก็ต้องขายต่อ บางครั้งก็นั่งยาวกันถึง สามสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียว แต่ใครจะรู้ล่ะคะว่าดิฉันต้องนั่งเมื่อยขนาดไหน จะขยับบิดตัวลุกขึ้นลงบ่อยต่อหน้าลูกค้าก็ไม่กล้า จนตัดสินใจซื้อ Modernform เก้าอี้เพื่อสุขภาพรุ่น SERIES สองมา ไม่ว่าจะนั่งไลฟ์นานแค่ไหนก็ยังรู้สึกสบาย เพราะเก้าอี้สามารถปรับเข้ากับสรีระของดิฉันได้อย่างดี ลดความเมื่อย ลดอาการอ่อนล้าไปได้เยอะเลยค่ะ ดิฉันล่ะรักเก้าอี้ตัวนี้มากเลยล่ะค่ะ
Modernform เก้าอี้เพื่อสุขภาพรุ่น SERIES 2 เป็นสินค้าแบรนด์ Steelcase จากสหรัฐอเมริกา แข็งแรง ทนทาน รองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก กิโลกรัม รับประกันยาวนานถึง สิบสอง ปี ทั้งหมดนี้จึงไม่แปลกใจที่ Modernform เก้าอี้เพื่อสุขภาพรุ่น SERIES 2 จะเป็นเก้าอี้คู่ใจของชาว Work from Home NocNoc Shop Sale ขอเสนอ Modernform เก้าอี้เพื่อสุขภาพรุ่น SERIES 2 ราคาปกติ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท เราไม่ขายที่ NocNoc ดอท คอม ขายเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท แต่เดี๋ยวก่อน พิเศษสุดสำหรับ แปดสิบ ท่านแรก เพียงกรอกโค้ด เอ็น ยู เอ็น จี เอฟ เอช เหลือเพียง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบแปด มิถุนายน หกสี่ นี้ เข้ามาสั่งซื้อในลิงก์ตามแคปชั่น เคาะจบทุกเรื่องบ้าน NocNoc ดอท คอม